สวัสดีค่ะพี่น้องชาว eBay ทุกคนนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ 13 กรกฎาคมนะคะ วันนี้พี่เอมีสอนค่ะ แต่สอนในหัวข้อนี้เลย การทำ AffiliateMarketing นะคะ หลายๆคนเนี่ยคงทราบแล้วนะคะว่าพี่เอเนี่ยมีรายได้เพิ่มอีกประมาณ 1 2 3 3 ช่องทางนะคะได้มาร่วมนะคะในการอยู่บ้านอีกหนึ่งหลังเพิ่มเติมนะคะ นอกจากบ้านของ eBay แล้วเนี่ย eBay คือเป็นธุรกิจ e-commerce ใช่ไหมคะ ที่เราขายสินค้าจากเมืองไทยเนี่ยไปต่างประเทศ แต่บ้านอีกหนึ่งหลังนะคะที่พี่เอเนี่ยได้ตัดสินใจนะคะมาอยู่นั่นก็คือบ้านสีฟ้าค่ะทุกคน บ้านสีฟ้าที่นี้เนี่ยก็คือว่าเป็นบ้านของธุรกิจที่ดูแลสุขภาพเรานั่นเอง นั่นก็คือบ้านของ Giffarine ค่ะ กิฟฟารีนนะคะเป็นธุรกิจเครือข่าย MLM ใช่ไหม แต่ถามว่าถ้าเกิดว่ามีใครเนี่ยมาชวนพี่เอสมัครในธุรกิจเครือข่าย น้องๆหลายคนคงจะทราบว่าพี่เอคงไม่ได้ถนัดในการทำในรูปแบบของธุรกิจเครือข่ายนะคะ พี่เอเนี่ย เป็นทำอีคอมเมิร์ซนะคะทำออนไลน์เนี่ยมาปีนี้เนี่ยเข้าปีที่ 14 แล้วนะคะทำ eBay เนี่ย13 ปีย่างเข้าปีที่ 14 ฉะนั้นการทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซของพี่เอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขายสินค้าบน eBay มีร้านใน Shopee นะคะ แล้วก็ทำ AffiliateMarketing นะคะในส่วนของ Youpik ที่มีรายได้จากในช่องทางของ Youpik และ Lazada ฉะนั้นในการทำงานของพี่เอที่ผ่านมาค่ะพี่เอก็จะมีรายได้ทั้งหมดที่พูดเนี่ยอยู่ในรูปแบบของออนไลน์หมดเลยนะคะงั้นการแล้วทำไมล่ะทำไมพี่เอถึงเข้ามาอยู่ในบ้านสีฟ้านะคะ ก็คือกิฟฟารีนครอบครัวกิฟฟารีนก็เพราะว่าอย่างที่หนึ่งนะคะ บอกได้เลยว่าตอนนี้ทางกิฟฟารีนนะคะเขามีระบบตัวหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าโปรแกรม Giffarine Affiliate Program ก็คือหมายความว่าเราสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกกับกิฟฟารีนแล้วเราสามารถทำธุรกิจในรูปแบบของออนไลน์ได้เลย ฉะนั้นอย่างที่บอกนะคะทางกิฟฟารีนเขามีการสร้างรายได้ด้วยกัน 3 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 ก็คือการซื้อกินซื้อใช้แล้วก็สร้างทีมงาน ซึ่งรูปแบบที่1เนี่ยพี่เอไม่ได้ถนัดเลยนะคะ แล้วรูปแบบที่ 2 คือการทำนะคะก็คือ Giffarine Affiliate Program พี่เอบอกได้เลยว่าพี่เอสนใจในรูปแบบที่ 2 มากๆ รูปแบบที่ 3 นะคะก็คือการทำ e-business ค่ะ ก็คือสามารถนำสินค้าของทาง Giffarine เนี่ยขายผ่านช่องทางของ Lazada และ Shopee ได้ด้วย ว้าว แสดงว่าเมื่อสักครู่เนี่ยพี่เอบอกกับน้องๆว่าพี่เอเนี่ยสมัครเข้ามาในบ้านหลังสีฟ้า แต่พี่เอสามารถเพิ่มช่องทางของพี่เอได้ 3 ช่องทางนะคะพี่เอมีรายได้เพิ่มทันที 3 ช่องทางคืออะไร 1. พี่เอสามารถที่จะเอาสินค้าของทางกิฟฟารีนเนี่ยเพิ่มสร้างรายได้กับพี่เอในตลาดของ eBay ได้ 2. พี่เอสามารถทำ AffiliateMarketing ได้นะคะผ่านทางช่องทางของ Facebook ช่องทางของ Line แล้วก็ช่องทางของ YouTube ได้นะคะ อย่างนี้ 3 พี่เอสามารถเอาสินค้าในการทำรูปแบบของ e-business ลงในร้านของพี่เอใน Lazada กับใน Shopee ได้นะคะ ว้าว ฉะนั้นถามว่าณวันนี้ค่ะเรามีสินค้าที่เราจะตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภคเนี่ยได้มากกว่า 2,000 กว่ารายการ ทุกคนเห็นไหม วันนี้พี่เอเนี่ยเข้ามาในการทำธุรกิจนี้สมัครเป็นสมาชิกกับทางกิฟฟารีนนะคะ ราคา 180 บาท แต่พี่เอได้เครื่องมือในการทำธุรกิจให้พี่เอมีรายได้เพิ่ม อีก 3-4 ช่องทางเลย น้องๆเห็นไหม เป็นโอกาสให้กับเราเลยโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องสต็อกสินค้า ทำไมเอ๊ะพี่เอเราไม่ต้องสต็อกมันยังไงเหรอ พอพี่เอสมัครใช่ไหมคะ พอเวลาเราสมัครเรียบร้อยเนี่ยเราสามารถ add บัญชีธนาคารของเราเนี่ยให้เข้าไปในระบบพี่เอก็จะสอนน้องๆนะคะ ตรงนี้พี่เอสอนให้หมดเลยฟรีนะคะ ก็คือเรา add สมุดบัญชีเข้าไป หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามพอเราบริษัทได้ทำการอนุมัติภายใน 3 วันทำการเรียบร้อยเนี่ย เราจะสามารถสร้างลิงก์ Affiliate ด้วยตัวของเราเองเลย เราออกแบบดีไซน์ลิงก์ของเราได้เลยนะคะ ในการที่เราเนี่ยจะแชร์ลิงก์ตัวนี้เนี่ยให้กับเพื่อนของเราหรือผู้ที่สนใจ อย่างตอนนี้ค่ะพี่เอเข้าร่วมโปรแกรมนะคะ Change ก็คือเปลี่ยนตัวเองนะคะ เป็นคนใหม่ด้วยการรักษาสุขภาพแบบยั่งยืนกับทางกิฟฟารีนนะคะ นั่นหมายความว่าพี่เอกำลังปรับพฤติกรรมปรับเปลี่ยนเรื่องของการทานนะคะ ยังทานปกติอยู่เลย แต่ดูแลสุขภาพองค์รวมให้ร่างกายเนี่ยมีสุขภาพที่ดี อย่างที่พี่เอบอกกับน้องๆหลายคนแล้วนะคะ ว่าพี่เอตั้งเป้าหมาย ปีหน้าเนี่ยพี่เอจะอายุ 50 ปีเข้าเลข 5 แล้วนะพี่เออยาก มีสุขภาพอะค่ะที่ดีสุขภาพที่เข้าสู่วัย 50 อย่างแบบ แจ๋วอะอย่างแบบสุขภาพแจ๋วอะเพราะพี่เอตั้งเป้าอยากมีอายุ 100 ปีนะ อาจจะยาวเกินไปนะ แต่พี่เออยากอยู่บนโลกใบนี้อีก100 ปีเลย ฉะนั้นเราจะทำไงในการที่เราจะดูแลสุขภาพองค์รวมของเราอย่างดี หลายๆคนคงทราบว่าพี่เอเนี่ยผ่าตัดใหญ่นะคะ ทุกๆปีเลย ปีละ1ครั้ง1ครั้ง1ครั้ง3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยติดต่อกันเลยนะคะ3 ปีติดเลยอะ ชีวิตนี้ผ่าตัดมา4ครั้งนะแต่3ปีล่าสุดเนี่ยติดกันผ่าตัดทุกปีเลยพี่หมดค่าใช้จ่ายไปเยอะมากแล้วปีนี้พี่เอก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเดือนสิงหาเนี่ยจะครบรอบ1ปีที่ปีที่แล้วที่ผ่าตัดนะเดือนสิงหาเนี้ยค่ะมันก็จะรู้กันแล้วว่าเฮ้ยสุขภาพเราผ่านหรือเปล่าปีนี้เราจะต้องมีการผ่าตัดลงมีดหมอผ่าตัดใหญ่อีกไหมนะคะพี่เอก็รู้สึกว่าพอพี่เอได้มีโอกาสในการทานอาหารเสริมของทางกิฟฟารีนนะคะหนึ่งเนี่ยทำให้พี่เอเนี่ยหลับปุ๋ยเรียกขอโทษเรียกว่าหลับปุ๋ยจากเป็นคนที่นอนวันละ4ชั่วโมงใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้นอน6ชั่วโมงได้หลับปุ๋ยหยับแบบสบายมากตื่นมาตอนเช้าไม่รู้สึกง่วงอะไรเลยสามารถตื่นมาแล้วลงของขายบน eBay อะไรได้สบายมากๆอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือน้ำหนักตัวของเพเนี่ย ลดลงไปนะคะ 3.4 กิโลนะคะ อีกหนึ่งอย่างก็คือน้ำตาลในเลือดของพี่เอค่ะจากที่น้ำตาลในเลือดเนี่ยอยู่ที่150นะคะพี่เอเนี่ยน้ำตาลในเลือดปัจจุบันกลับมาเป็นปกติเรียบร้อยอยู่ที่110นะคะไม่ได้มีภาวะการที่จะเกิดเป็นเบาหวานไม่มีเลยค่ะตอนนี้น้ำตาลในเลือดอยู่ที่110แล้วก็ตัวของคอเลสเตอรอลนะคะก็มีระดับที่ลดลงนะคะไปในทิศทางที่ดีเพราะว่าพี่เอเนี่ยในทุกๆเดือนนะคะพี่เอจะต้องพบคุณหมออยู่แล้วนะคะแล้วมีการเจาะเลือดมีการตรวจปัสสาวะฉะนั้นผลของการเจาะเลือดและตรวจปัสสาวะพี่เอก็จะคุยกับคุณหมอเลยว่าคุณหมอตอนนี้เนี่ยการที่เราดูแลรักษาสุขภาพกับคุณหมอคือการรักษาโรคถูกไหมคะคือการรักษาแต่การที่เราเอาอาหารเสริมมาช่วยในร่างกายของเรามันส่งผลให้สิ่งที่เรากำลังรักษาเนี่ยคุณหมอก็ลดลงนะคะยาจากที่ยาที่เพเคยกินเนี่ยวันหนึ่งนะคะก็คือมียาความดันกับยาตัวไขมันปัจจุบันคุณหมอก็ลดยาให้กับพี่เอนะคะพี่เอกินยาแค่เพียงวันละ2เม็ดเท่านั้นเองเช้า1เย็น1แค่นั้นสบายมากรู้สึก happy กับชีวิตมากแล้วพี่เอเดินหรือเดินขึ้นบันไดก็ตามนะคะข้ามพี่เอเดินมาส่งของใช่ไหมจากคอนโดพี่เอมาส่งของที่ไปรษณีย์ซึ่งวันนี้พี่เอก็มาส่งของนะคะเดี๋ยวพี่เอจะอัดอีกคลิปนึงนะสำหรับน้องๆ eBay พี่เอก็มาส่งของเหมือนเดิมพี่เอก็ได้ออกกำลังกายมีการเผาผลาญสุขภาพก็ดีขึ้นองค์ลงหน้า ก็ดีขึ้นน่ะรู้สึกหน้าตาสดใสขึ้นนะคะรู้สึกเรา enjoy กับชีวิตมากขึ้นที่เรามีสุขภาพที่ดีนะคะแล้วก็หวังว่าปีนี้พี่เอคงจะไม่ได้ผ่าตัด อีกแล้วนะคะคิดว่าอย่างนั้นไม่อยากผ่าตัดอีกแล้วนะอ่ะคราวนี้แล้วเรามาพูดถึงเรื่องรายได้ของเราต่อนะคะพี่เอวันนี้นะคะพี่เอมีสอนAffiliateMarketing ให้กับน้องๆค่ะเดี๋ยวน้องๆก็จะมาเข้าเรียนจะเป็นคลาสเวิร์กช็อปแบบนี้ทุกๆวันเสาร์นะคะก็จะสอนฟรีเลยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรน้องๆคนไหนหากสนใจก็สามารถ inbox นะคะเข้าไปที่เรียน eBay กับครูเอได้ค่ะแล้วก็พิมพ์บอกพี่เอใน inbox นิดนึงว่าสนใจ AffiliateMarketing พี่เอจะมีลิงก์2ลิงก์ให้กับน้องๆนะคะลิงก์ที่1คือลิงก์ของ ของธุรกิจอะค่ะว่าธุรกิจนี้เป็น giffarine เป็นธุรกิจรูปแบบยังไงบ้าง แล้วน่าสนใจไหมที่เราจะเอาธุรกิจนี้มาเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการที่เราจะสร้างรายได้บนออนไลน์นะคะ ลิงก์ที่ 2 จะเป็นลิงก์ในการทำ AffiliateMarketing ค่ะ น้องๆลองดูลิงก์ที่ 2 ก่อนนะ ดูเสร็จปุ๊บน้องๆลองพิจารณาดูค่ะว่าเราเนี่ยพอจะทำได้ไหม ถ้าเรามีเครื่องมือแค่เพียงมือถือเครื่องเดียวนะคะ ถ้าน้องๆมีเพียงมือถือเครื่องเดียวพี่เอก็ถ้าน้องบอกว่าโอเคพี่เอหนูสนใจอยากที่จะมีรายได้เพิ่มนะคะ กับทาง Giffarine ในเรื่องของ Giffarine Affiliate Program อยากมีรายได้เพิ่มตรงนี้ น้องๆก็บอกกับพี่เอได้เลยตัดสินใจว่าโอเคพี่เอหนูอยากจอยด้วย หนูอยากเรียนกับพี่เอนะคะ แล้วก็อยากเรียนรู้ในการมีรายได้ น้องๆก็แจ้งกับพี่เอใน inbox เลยหลังจากที่น้องดูคลิป 2 คลิปที่พี่เอส่งให้นะคะ พอน้องดูคลิปเรียบร้อยน้องรู้สึกว่าโอเคอยากทำด้วยนะคะ ก็แจ้งกับพี่เอพี่เอก็จะบอกว่าเดี๋ยว step 1 step 2 step 3เราทำไง หลังจากนั้นในระหว่าง 1 สัปดาห์ค่ะ ที่เราทำข้อมูลอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องก็จะต้องมาเรียนกับพี่เอในวันเสาร์นะคะ วันเสาร์เนี่ยพี่เอจะมีตารางเลยว่าวันเสาร์ไหนพี่เอก็จะบอกน้องว่าน้องจะเข้ามาเรียนกับพี่เอวันเสาร์ไหนนะคะ เราจะเรียนกันตั้งแต่ 10 โมงนะคะ ถึงบ่าย 2ในทุกๆวันเสาร์นะคะ น้องๆก็สามารถมาเรียนกับพี่เอได้เลยเรียนฟรีนะคะพี่เอจะมีกาแฟ แล้วก็เบรกเป็นขนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม แล้วก็เบเกอรี่จากสตาร์บัคฟรีนะคะ ให้น้องๆฟรีเลย น้องๆไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร ไม่ต้องเสียอะไรในการมาเรียนนะ แค่เพียงน้องๆลงมือทำแล้วก็ได้รายได้อย่างที่น้องต้องการ เวลาน้องได้รายได้ค่ะ เวลาเราแชร์ลิงก์ Affiliate ไปช่องทางต่างๆ ในการที่เราทำสื่อนะคะ เราทำหน้าที่อะไร เราเหมือนเป็นประชาสัมพันธ์นะคะ ให้กับทางบริษัทนะคะว่าเนี่ยบริษัทเขามีสินค้าอะไร แล้วเรารู้จักใครบ้างนะคะ อย่างพี่เอเนี่ยพี่เอน้ำหนักลดลงนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้น เวลาน้องคนไหนที่เขาไม่เคยเจอพี่เอมานานแล้ว เวลาเขาเจอพี่เอเขาก็จะเข้ามาทัก พี่เอไปทำอะไรมา ผอมลงหรือเปล่า หน้าเด็กลงหรือเปล่าเขาก็จะถามอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าอ๋อพอดีพี่เอทานอาหารเสริมของทางกิฟฟารีนค่ะ สนใจไหมถ้าสนใจเดี๋ยวพี่เอส่งลิงก์ข้อมูลให้นะ พอพี่เอส่งไปแล้วมีน้องเขาสนใจเขาก็ตอบกลับมาเลยพี่เอก็จะถามเขาเลยว่าสนใจเดี๋ยวพี่เอส่งให้นะ พอเวลาน้องๆเขาซื้อสินค้าเขาสนใจใช่ไหมเขาก็กดลิงก์ของเมย์แล้วเขาก็ซื้อของเลย พอเขาซื้อของเสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม ทางกิฟฟารีนเขารับออเดอร์ ทางบริษัทกิฟฟารีนจะจัดส่งให้กับน้องคนนั้นเลยค่ะ แล้วพี่เอจะได้อะไร พี่เอได้ค่าคอมค่ะ 25% ว้าว ค ค่าคอมมิชชั่นนะคะเขาจะกองไว้อย่างนี้นะ คือวันที่1ถึง30 ปิดยอดใช่ไหมคะ แล้วค่าคอม 25%เนี่ยนะคะ จากราคาสินค้าจะโอนเข้าบัญชีธนาคารพี่เอทุกๆวันที่ 11 ของเดือนถัดไป แสดงว่าถ้าพี่เอมีออเดอร์เดือนนี้เท่าไหร่นะคะ วันที่ 11 เดือนหน้าพี่เอก็จะได้ค่าคอมแล้ว น้องๆเห็นไหมพี่เอต้องสต็อกสินค้าไหมไม่ค่ะพี่เอไม่ต้องสต็อกสินค้าเลยพี่เอไม่ต้องมีเงินลงทุนเยอะๆที่จะต้องมาซื้อสินค้านะคะ เก็บไว้ก่อนนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามมีคนซื้อสินค้าผ่านลิงก์ของเราอะค่ะ บริษัทจะเป็นคนจัดส่งสินค้ากับลูกค้าเองเลย เราไม่ต้องยุ่งเลยค่ะ ฉะนั้นคนทั่วประเทศนี้ใครสนใจสามารถจะกดลิงก์สินค้าได้เลยนะคะ โดยที่พี่เอเนี่ยจะเลือก product สินค้าที่อยู่ในช่วงโปรโมชั่นของบริษัท ที่กำลังเล่นอยู่ค่ะ เช่น ซื้อสินค้าไฮยาหนึ่งตัว แถมอีกหนึ่งตัวเป็นไฮยาที่สำหรับทาตอนกลางคืนนะคะสำหรับมาร์กอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นเห็นไหมว่าพี่เออ่ะก็จะสร้างลิงก์ในการจัดโปรโมชั่นร่วมกับทางบริษัท พอเวลาพี่เอแชร์ไปเนี่ยน้องๆหลายคนรู้ไหมคะว่าน้องๆหลายคนมีรายได้นะ น้องตุ๊กมีรายได้600 บาทไปแล้ว เพียง1สัปดาห์เองนะคะ น้องๆคือ1สัปดาห์เท่านั้น แล้วก็มีน้องอีกคนนึงก็ได้รายได้ไปแล้ว300 บาท อยู่ที่เราเลยค่ะว่าเราจะออกแบบเราเลือก product อะค่ะพี่เอจะมาสอนน้องๆเลยว่าเราควรที่จะเลือกสินค้าตัวไหนบ้างเพราะสินค้ามี 2,000 กว่ารายการคือมันเยอะมาก เราเหมือนเป็นเจ้าของธุรกิจ เราเป็นเจ้าของของ product ไปเลยอะเราไม่ต้องมีเงินลงทุนที่จะต้องไปสร้างแบรนด์สินค้าของตัวเอง เราไม่ต้องไปหางานวิจัยมาอะไรเราไม่ต้องเลยค่ะ แต่ทางบริษัทอะเขามีข้อมูลทุกอย่างให้เราหมดเลย อันนี้คือยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะคราวนี้หนึ่งเรื่องสมมุติว่าน้องๆคนไหนนะคะ สนใจเอาสินค้าเนี่ยไปลงขายในตลาดของ eBay แน่นอนค่ะว่าเรามีรูปภาพบริษัทมีรูปภาพ มีไฟล์ มีข้อมูล มีทุกอย่างหมดแล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราสามารถที่จะกรอกข้อมูล weight ก็คือว่าเดี๋ยวพี่เอให้ดูนะ พี่เอให้ดูนิดนึง ตัวนี้ค่ะ เนื่องจากบริษัทเนี่ยเขาจะมีไฟล์ PDF นะคะ มีไฟล์ PDF ตัวสินค้า 2,000 กว่ารายการเนี่ยเป็นปริ้นเลย อันนี้พี่เอปริ้นมานะ คราวนี้พอมีไฟล์นะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าแน่นอนเขามีรายการสินค้านะคะ มีเลขอย.มี weight น้ำหนัก มีไซส์ มีขนาด ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราไปกรอกบน eBay ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันเลิศแล้วตอนที่เราคำนวณนะคะ เราคำนวณน้ำหนักอ่ะ เราจะรู้ได้เลยว่าค่าจัดส่งเวลาไปต่างประเทศเนี่ยเท่าไหร่นะคะ สิ่งนี้สำคัญมากแสดงว่าน้องๆคนไหนที่ทำ eBay อยู่อ่ะ เราต้องทำ Data Mining Research ก่อนนะคะว่าตลาดของ eBay เนี่ย timing เวลานี้เขาสนใจอาหารเสริมประเภทไหน แล้วสินค้าของทางกิฟฟารีนเนี่ยเขาจะไปตอบโจทย์ช่วยเหลือผู้บริโภคยังไงบ้าง น้องๆไม่ต้องกังวลนะคะพี่เอจะแบ่งปันให้กับน้องๆเลยว่าโอเคณ timing เวลาตอนนี้คนไทยเนี่ยป่วยเป็นโรคอะไรมากที่สุด อาหารเสริมตัวไหนที่จะช่วยป้องกันเหมือนช่วยเขาอะค่ะ ให้สุขภาพองค์รวมเขาดีขึ้น และมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืนเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่เอมั่นใจว่าคนที่ไม่ป่วยอ่ะเขาบอกถึงบอกไงว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐใช่ไหม ฉะนั้นพี่เอก็คิดเหมือนกันนะว่าคือพี่เอเสียเงินไปกับโรงพยาบาลเยอะมากในการรักษาสุขภาพตัวเอง แต่จะดีไหมถ้าตัวเองเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินดูแลสุขภาพตัวเองดีขึ้นนะคะ ให้มันดีขึ้นเนี่ยมันจะช่วยสุขภาพเราให้เราดีอ่ะแล้วแทนที่เงินที่เราหามาได้อ่ะมันจะเป็นเงินเก็บที่เราเอาไปใช้ในไลฟ์สไตล์ของเราดีกว่าที่จะหมดไปกับโรงพยาบาลอ่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป้อยากแบ่งปันให้กับน้องๆนะคะ ฉะนั้นมันมีรายละเอียดเยอะมากๆเลยนะคะ หรือแม้แต่งานวิจัยของตัวผลิตภัณฑ์ทางบริษัทก็น่ารักมากนะคะน้องๆ นี่จะเป็น paper เกี่ยวกับ health สุขภาพนอกจากว่าตัวเราอยากมีความรู้ด้วยเนาะพี่เอชอบอ่านหนังสืออยู่แล้ว แล้วพี่เอรู้สึกว่า คือมันดีอะทุกคนรู้ไหมในเนี้ยมันเป็นงานวิจัยมันเป็นข้อมูลด้านสุขภาพอะค่ะ แล้วเป็นกระดาษสีสวยหมดเลยนะ แล้วสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นข้อมูลทางภาษาไทยนะ แต่เวลาถ้าเกิดว่าเราทำในธุรกิจ eBay อะค่ะ เราสามารถเอาไปเขียนในส่วนของ description นะคะ ในรายละเอียดอะตรงนั้นอะได้เลย อันนี้อะสมมติว่าพอเราไม่ใช่ eBay นะ แต่เราขายในประเทศอะตรงนี้ก็คือเป็นรายละเอียดที่เราจะต้องรู้ เรามีความรู้อะค่ะ นอกจากเราจะให้คนอื่น นอกจากเราจะขายของแล้วความรู้ในการที่เราจะต้องขายของ แต่อันเนี้ยเป็นความรู้ที่ตัวเราอะจะได้ด้วยว่า เอ๊ะ เวลาฉันกินอะไรเข้าไปนะ ฉันจะต้องระวังยังไงบ้าง สารตัวนี้เป็นยังไง กระเทียมช่วยเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันมีสวยมาก คุณหมอทำแบบดีมาก เวลาเราปวดหัวอาการเป็นยังไง เราสามารถเช็คสุขภาพของเราได้เลยนะคะว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ งานวิจัยมันมาเป็นอย่างนี้นะ มี paper ทุกอย่างรองรับหมดเลย ซึ่งพี่เอชอบมากๆนะคะ ในการทำธุรกิจตรงนี้หลายคนคงถามพี่เอว่าพี่เอธุรกิจเครือข่ายมันมีหลายบริษัทมากๆใช่ไหม แล้วทำไมพี่เอต้องเลือกกิฟฟารีน เชื่อไหมคะน้องๆ คุณพ่อพี่เอเนี่ยกับคุณแม่เนี่ยเป็นสมาชิกกิฟฟารีนมาจะ 20 ปีละ แล้วคุณพ่อพี่เอชวนพี่เอตลอดเลยค่ะว่าเอ ถ้าเอสมัครทำกิฟฟารีนนะมันจะแจ๋วมากเลย พี่เอไม่เข้าใจเลยตอนนั้นพี่เอก็เลยบอกพ่อว่าพ่ออย่าชวนเลย คือทุกครั้งพ่อชวนทุกครั้งคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยไปซื้อของกิฟฟารีนทุกเดือนเลย ไม่เคยไปชวนใครไม่เคยเลยนะ แค่ซื้อกินซื้อใช้ของเขาทุกเดือนเพราะเขาบอกว่าสินค้ามันดีน้ำทับทิมดีที่บ้านเพมีน้ำทับทิมอยู่ในตู้เย็นนะน้ำทับทิมดีอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรนะคลอโรฟิลดี แม่ซื้อแชมพูดียาสระผมดีอะไรอย่างเงี้ยคือแม่พี่เอกับคุณพ่อเขาใช้แล้วเขารู้สึกประทับใจเขาใช้แล้วเขาดีพอเขาใช้เสร็จมันจะเป็นแบบ lover love product ไปในตัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณพ่อพี่เอก็ชวนพี่เอตลอดเลยว่าเออยากให้เอทำตัวนี้จังเลยอยากให้เป็นรายได้เสริมของเอจังเลยคุณพ่อนะไม่รู้เขาเห็นอะไรเหมือนกันพี่ก็จะบอกคุณพ่อว่าพ่อมันคือธุรกิจคนแก่อะมันต้องไปชวนคนไม่ชอบเลยไม่ชอบทำธุรกิจแบบนี้แล้วพี่เอเป็น introvert อะคือพี่เอชอบทำงานคนเดียวอะคือเราสามารถ run ตัวเองได้คนเดียวในการมีรายได้อะเราไม่ชอบไปสุงสิงกับคนเยอะๆเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วคราวนี้พ่อบอกเชื่อเถอะเชื่อเถอะมันดี ปรากฏทุกคนรู้ไหมว่าในช่วง timing ที่ผ่านมาค่ะช่วงตั้งแต่หลังสงกรานต์นะ2 เดือนที่ผ่านมาเดือนเมษาพฤษภาที่เป็นเงียบไปเลยนะเพราะว่ามีน้องๆ eBay หลายคนนะคะเขาพิมพ์ inbox เข้ามาบางคนโดน suspension ปิดบัญชีผู้ขายบางคนระงับโดนโฮเงินในบัญชีธนาคารคือมีเหตุหลายเรื่องมากแล้วพี่เอก็เคยบอกกับน้องๆหลายคนแล้วว่าเวลาเราทำธุรกิจ eBay อะค่ะมันไม่มีมันมีแบบเขาเรียกว่าไง มันไม่มีอะไรแน่นอนเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่า eBay จะปิดบัญชีผู้ขายของเราอะเมื่อไหร่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อตอนเดือนเมษายนที่ผ่านมาeBay เอาระบบ AI เนี่ยเข้ามาเซตในระบบแบบ 100% เลยฉะนั้นเวลาใครทำผิด วันนี้คุณแบบหลายคนขายสินค้าแบบเทาๆเนาะคือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าสินค้าประเภทนี้ eBay ห้ามขายแต่มันก็รอดมาได้เนาะมันรอดมาได้มันไม่เคยโดนปิดบัญชีผู้ขายผ่านมาได้แต่พอ eBay เขาเซตระบบเอา AI มาช่วยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาขายมา3 ปีแล้วเขาโดนปิด Account คือขายมาดีตลอดนะแล้วโดนปิดบัญชีผู้ขายสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเงินมันเป็นศูนย์น่ะมันไม่มีรายได้พี่เอก็เคยบอกกับน้องๆหลายคนไว้แล้วอะค่ะว่าน้องๆต้องสำรองบัญชีไว้นะคำว่าสำรองบัญชีเราอาจจะมีบัญชี eBay บัญชีหลักหนึ่ง account เนาะแล้วเราอาจจะเปิดสำรองไว้อีกหนึ่งบัญชีพอวันหนึ่งบัญชีนี้โดนปิดเราก็ยังสามารถที่จะขายได้อีกหนึ่งบัญชีได้แต่เวลาเราเปิดสำรองค่ะบัญชีนั้นน่ะมันต้องไม่ใช่บัญชีชื่อเดียวกันเช่นพี่เอมีบัญชี eBay ของชื่อพี่เอมีบัญชี eBay ของพี่โต้นะคะพี่เอก็ทำอันนี้ไปแล้วก็มีบัญชีชื่อคุณแม่ฉะนั้นพี่เอมี3บัญชีใช่ไหมเราก็ทำธุรกิจ eBay ไปแบบนี้ค่ะแต่เราเหมือนกับว่าเรา ดูแล Account ที่มัน Account ที่ใหญ่ไปก่อนอะพี่เอดูแลหนึ่งบัญชีที่ใหญ่ไปก่อน แล้วพอเราขายไปเกิดเหตุอะไรขึ้น เรายังมี2 Account ของเราอะที่เราสามารถ run ต่อได้เลย โดยที่ถึงเงินมันจะ drop ไปหรือมันมีปัญหาเราก็แก้ไขปัญหา แต่ Account ต่อไปเราก็สามารถลงขายต่อไปต่อได้อย่างเงี้ยมันจะไม่มีการสะดุดอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยเราต้องมีสำรอง Account ที่เราขายในประเทศด้วย เช่น Lazada กับ Shopee เราต้องมีไว้ด้วยนะคะ เพราะเหตุเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ มันไม่มีการมาเตือนล่วงหน้าค่ะ พอเวลาเราโดน suspend มันตัดไปเลยนะคะ อันนี้เราต้องระวังมากๆ แล้วพอ AI เข้ามาเนี่ยพี่ก็โดนนะ อย่างเมื่อคืนเมื่อวานวันศุกร์อะค่ะพี่เอโดนถอดรายการขายออกไป2บัญชีไอ้สองรายการขาย2 item โดนถอดไป2 item ว่าผิด แต่พี่เองงว่าเอ๊ะมันจะผิดได้ไง แต่ปรากฏพอเขาเอา AI เข้ามาพี่เอก็เลยรู้เหตุผลว่าอ๋อสินค้าตัวนี้เนื่องจากว่าพี่เอไม่ได้เขียนในส่วนของอย.นะคะ เข้าไปแล้วก็ไม่ได้มีเลขตัวรหัสของ UPC เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางตัวก็คือไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนอ่ะมันก็ delete ออก delete ออกอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ฉะนั้นเพก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีอะไรที่สำรองเข้ามามันอ่ะน่าเป็นห่วง แล้วอีกหนึ่งเรื่องที่เพอยากบอกน้องๆก็คือภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเกิดภาวะเงินเฟ้อนะคะทำให้คนที่ประเทศสหรัฐเนี่ยมีการตกงานเยอะมาก แล้วก็มีภาวะของค่าข้าวของเนี่ยแพงมาก ที่อเมริกาก็เลยสนับสนุนให้คนประเทศเขาเนี่ย มีรายได้เสริมจากการที่คุณเอาสินค้าที่เป็น used ในบ้านของคุณมาขายในตลาดของ eBay ก็แสดงว่าบัญชี eBay เนี่ยมันเป็น คือเกิดที่ประเทศอเมริกาถูกไหมเขาก็อยากจะสนับสนุนคนในบ้านเขาให้มาขายในตลาดของ eBay ฉะนั้นพี่เอก็ไม่ได้แปลกใจนะที่ทำไมในระบบมันจึงถูก delete โดน suspension เยอะ ก็คือเขาจะเอาให้คนที่เหลืออยู่คือคนที่ถูกต้องแล้วอยู่ในการขายสินค้า ฉะนั้นถ้าน้องๆลองสังเกตดูยอดของน้องๆที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ที่เพเคยคุยได้มีโอกาสคุยในระหว่างนี้ค่ะ 2-3 เดือนที่ผ่านมา น้องบางคนขายได้เดือนหนึ่งแค่2รายการนะคะ บางคนก็คือขายได้แบบ5-6 รายการต่อเดือนอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าพี่เอมียอดลดลงไหมพี่เอมียอดลดลงค่ะ ถ้าสมมุติว่าลดลงในร้านของพี่เอจะโดนลดลงไปประมาณ 20% ของยอดขายที่เคยขายได้ คำถามคือถ้าวันนี้ เราไม่ได้รอ eBay อ่ะแต่น้องๆสามารถเริ่มได้เลยในการลงขายสินค้าใน Lazada กับ Shopee พี่เอมองว่าถ้าน้องเปิดร้านนะ แล้วลองเอาของสินค้าที่น้องเคยขายบนตลาดของ eBay อะค่ะ อะไรที่ขายไม่ได้ลองเอามาลง ในช่องทางของ Lazada กับ Shopee มันก็จะช่วยให้น้องมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ อันนี้พี่เอก็ถ้าพูดให้กับองค์รวมให้กับน้องๆทราบนะคะ คราวนี้ในสิ่งที่เปสอนในเรื่องของ AffiliateMarketing พี่เอคงจะไม่ได้ เผยแพร่ออกไปทำเป็นคลิปลง YouTube นะ แต่พี่เออาจจะมาบอกเทคนิคต่างๆให้นะคะ แล้วก็แบ่งปันให้เป็นรูปแบบแบบนี้แทนนะคะ ในการลงใน YouTube ก็จะเป็นอีก playlist หนึ่งนะคะ ให้กับน้องๆ นั่นคือ playlist ที่เรียกว่า AffiliateMarketing Program นะคะหากใครสนใจก็สามารถทักเข้ามา inbox ในช่องเรียน eBay กับครูเอได้นะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางรายได้ของน้องๆค่ะ แล้วพี่เอจะ สัปดาห์หน้านะคะพี่เอจะมาแบ่งปันเรื่องอะไรลองติดตามดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เอจะทำคลิปให้ ส่วนน้องๆ eBay เดี๋ยวรออีกคลิปนึงนะคะ เดี๋ยวพี่ทำให้ค่ะ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วขอให้น้องๆมีรายได้สมใจปรารถนานะคะ แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่าเครียดนะคะ เศรษฐกิจเป็นยังไงช่างมันแต่ขอให้เราเนี่ยหาโอกาสให้กับตัวเราเองในการเพิ่มรายได้ในหลาย ๆ ช่องทางให้กับตัวเองนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ